นี่ค่ะ พามาเดินงาน เกษตรพิษณุโลก วันนี้อุปกรณ์พร้อมนะคะ เรามีพัดลมมาด้วยนะคะ ดับร้อน <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะจ๊ะ
เข้ามาในงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเสียค่าบัตรคนละ 20 บาทต่อคนนะจ๊ะ เข้ามาก็จะเจอคน180,000อยู่ในนี้แล้วจ้า
ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ แต่ว่ามีตัวช่วยเป็นน้ำมะพร้าวก่อนเลยจ้า ไปงานไหนก็เจอกะละแมแม่เกดแต่รอบนี้ พอก่อนค่ะเบาหวานถามหาแล้ว ฉันหลงอยู่ในงานเกษตรค่ะ คนเป็นแสนเลย หาทางออกไม่เจอ หายใจโล่งทันทีเลย เมื่อกี้คืออะไรครับผม คน180,000อยู่ที่นี่ละค่ะทุกคน นี่เลย ไม่ขยับแล้วนะคะ ตอนนี้งานเกษตรพิษณุโลก 2023 ไม่รู้ข้างหน้ามีแห่อะไรกันหรือเปล่า
มาร้านนี้อีกแล้วจ้า ไปงานไหนก็ต้องซื้อกลับบ้านทุกครั้งเลย เอ๊ะ ขโมยกินดีกว่า รออะไรล่ะ งามรอเล่น
ไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนก็ซื้อที่นี่ตลอดเลย ร้านดังอีกหนึ่งร้านนะคะ ร้านปังเวอร์ออกหลายรายการแล้วนะ ร้านนี้ นี่นะคะ มีหลายอย่างเลยคือราคา 25 บาท 4 แถม 1 นี่นะจ๊ะ นี่ 4 แถม 1 จัดมาแล้วคนเต็มร้านเลยปังเวอร์ ค่ะข้าวเกรียบเห็ดหอมเราตามมาตั้งแต่งานกระท้อนลพบุรีเลยนะคะ เจอแล้ว นี่ได้มาแล้วนะคะ ตามตั้งแต่งานกระท้อนแล้ว ลพบุรี วันนี้มาได้ที่พิษณุโลกนะคะ ร้านนี้ก็เป็นเจ้าดังอีกเจ้าหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มากินนะ ค่ะอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เมตามมาจากงานกระท้อนหวานลพบุรีไม่เจอ วันนี้มาเจออีกแล้วค่ะ รวมกันแล้วที่งานเกษตรพิษณุโลก แปะเดี๋ยวซื้อกลับบ้านกันสักกล่อง จ้าได้แล้วชุดละ 75 บาทนมฮอกไกโด นี่ไส้หมูทอดนะคะ 60 บาท จัดไปอีกหนึ่งนะจ๊ะ ของ CP ด้วยกรอบแน่นอน นี่เข้าดงร้านเยติซะหน่อยค่ะ อยากได้สักหนึ่งใบ ใบไหนดีเนาะโอ้โห เป็นดงจริงๆ ไปค่ะ เลือกอีกหนึ่งชิ้นก่อนกลับบ้าน จ้า จัดไปอีก4 ถาด นี่เนาะได้ของที่ต้องการแล้วนะคะ กลับบ้านได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้รถเมย์ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ งานเกษตรพิษณุโลก